ครับวันนี้เราก็จะมาอธิบาย เรื่องการใช้แบตเตอรี่ สาม เอส และ สี่ เอส นะครับ ว่าต้องใช้อุปกรณ์ยังไงครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าสมมติว่าแบตเตอรี่ สาม เอส นะครับ เราก็ต้องมี bms นะครับ แล้วก็มี แบตเตอรี่ li-ion นะครับ ก็ สามก้อนนะครับ แล้วก็เราจะอธิบายนะครับว่าเราต้องต่อยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น bms ขนาด สิบ แอมป์นะครับ สาม เอส ก็ถ้าเราจะ มีการต่อสายนะครับ เราก็จะเริ่มต่อที่ B ลบนะครับ ก่อนอื่นเราก็ นำแบตเตอรี่สาม สามก้อนนะครับ มา ต่ออนุกรมกันทั้งหมด สองจุดนะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับ ก็เริ่มจากก้อนที่หนึ่งครับ ต่อจากบวกไปลบนะครับ ของก้อนที่สองแล้วก็ ก้อนที่สองก็ต่อจากบวกไปลบของก้อนที่สามนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น สามก้อนนะครับ ก็คือเท่ากับ สาม เอส นะครับ วิธีการต่อก็คือต่อจาก B ลบของ bms นะครับ ไปเข้า จุด ข้อต่อลบของ แบตเตอรี่ก้อนที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อ บี หนึ่ง นะครับ ไปเข้าที่จุดต่อระหว่าง ขั้วบวกและขั้วลบ ของก้อนที่สองนะครับ ตามรูปภาพนะครับ แล้วก็ จุดที่สามนะครับ ก็จะทำการต่อจาก บี สอง ครับ บี สอง ไปเข้า ระหว่าง ขั้ว บวก ก้อนที่สอง กับขั้วลบก้อนที่สามครับ จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ไว้ต่อสายมาเข้ากับ bms นะครับ แล้วก็ จุดต่อไปก็จะเป็น B บวกนะครับ B บวกก็จะต่อเข้ากับแบตเตอรี่ก้อนที่สามฝั่งขั้วบวกนะครับ นี่ก็คือเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาต่อนะครับ จุด ชาร์จและจุดนำไปใช้งานนะครับ ก็จะเป็น ขั้ว P บวกนะครับ แล้วก็ขั้ว P ลบนะครับ ถ้าเกิดมีการต่อแล้วเรา ไม่มีไฟครับ ตรวจเช็คแล้วไม่มีไฟ ก็ให้ ลองรีเซ็ต บี เอ็ม เอส นะครับ เอา P ลบและ B ลบแตะกันนะครับนำสายไฟมาแตะครับ หรือไม่ก็ ทดลองนำไปชาร์จสักประมาณ สิบถึง ยี่สิบ นาที แล้วก็ลองนำมาวัดไฟดูอีกครั้งครับ ว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับตัว สาม เอส นะครับ ก็ส่วนแบตเตอรี่ ที่เป็น สี่ เอส นะครับ สี่ เอส เราก็จะใช้ แบตเตอรี่ทั้งหมด สี่ ก้อนนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะมาต่อในคลิปหน้านะครับ ตัวนี้